สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวเรื่องสุดยอดนักดาบไร้ช่องติดอาวุธ แต่ถ้าเป็นของต้องสาป น่ารัก ฉันขอจัดเต็ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่อง โอ้โห ชื่อมันเดี๋ยวนี้มันต้องแข่งกันชื่อยาวๆใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็เป็นสำนักพิมพ์ Siamintercommics ราคาเล่มละ เก้าสิบห้า บาทนะครับ นี่ปัจจุบันรู้สึกจะมี สอง เล่มนะ เออ อันนี้ก็สยามส่งมาให้ รีวิวอีกแล้ว โอ้โห ขอบคุณ Siamintercommics นะครับ นี่จัดเต็มจริงๆ ซึ่งจริงๆก็เขาส่งมาให้ผมเก้าเล่มนี่แหละ ผมก็ทยอย ทำไปเรื่อยๆนะ เออ ทีนี้เรามาพูดถึงหน้าปกกันดีกว่า หน้าปกนี่ โอ้โห ทำมาดีมากๆเลย ปกสวยนะ ก็จริงๆก็ตามต้นฉบับเลย เออ ได้ถามว่าผมชอบไหม ผมชอบนะ เออ สวยดี แล้วก็ นี่ส่วนสันก็เหมือนเดิมครับ เสียดายนะแบบ ไม่เหมือนแบบ เก้าสิบ แบบ Undead Unluck อะที่แบบมันจะเข้าสันแบบคมๆ พอดีพอดี อันนี้ก็จะมีรูระบายอากาศที่พวกเรารู้จักกัน ผมก็คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นแรงกันกันกระแทกวะ อืม โอเค ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่ แล้วก็ ปกหลังก็ สวยใสน่ารักนะ เออ ก็ถามผมจริงตอนแรกผมเห็นหน้าพระเอกเนี่ย เฮ้ย พระเอกนี่แม่งหน้าตาคุ้นๆเลย แล้วตามี ตามีสัญลักษณ์อย่างนี้ด้วยนะ โอ้ย ตอนแรก ไอ้นี่แน่นอน ผู้กล้าเคียกแน่นอน โอ้ ผู้กล้าเคียกเรื่องอะไรแล้ว ก็ผู้กล้า การล้างแค้นผู้กล้าสายฮิวนะครับ เออ น่าจะแบบเด็กๆทุกคนก็น่าจะรู้จักกันก็แปลกดีเหมือนกัน เรื่อง สิบแปด บวกทำไมเด็กมันรู้จักเยอะจังวะ ก็เรื่องนี้ก็แนว action adventure comedy นะครับ เออ ก็เป็นอะไรที่มันแบบสุดป่วนดี แล้วก็ต้นสังกัดนะครับ จริงๆเรื่องนี้มี light novel ด้วยนะ light novel ก็เป็นต้นสังกัดทาง คาโดคาวะคอร์ปอเรชั่น เออ ไม่รู้ว่าสยามจะดิวเอาลิขสิทธิ์เอาเวอร์ชันนิยายมาไหม ผมก็ชอบอ่านนะ light novel เนี่ย อ่า แล้วก็ทางต้นสังกัดทางญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นของมังงะก็เป็น Square Enix เช่นเคย เออ ก็เหมือนที่ผมบอกอะถ้าใครได้ตามคลิปสยามที่ส่งมารีวิวก็ส่วนมากก็ถ้าเป็นแนว แฟนตาซีต่างโลกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะเป็นทาง Square Enix ซะส่วนใหญ่นะ โอเค ก็ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูปกในดีกว่า ปกในก็นี่โอ้โหก็สีเป็นขาวฟ้านะ ก็สวยนะโหลายเส้นคมมากๆเลย นี่มันดูปกหลัง ปกหลังก็เหมือนแบบ เหมือนหนังสือนิยายเลย ผมชอบนะจริงๆผมผมชอบแบบเวลาเข้าปกนะ ถ้าเข้าปกปุ๊บแล้วมันเป็นเหลี่ยมๆเงี้ยเข้าพอดีเลย โอเค ก็ถามผมเนี่ยเก้าสิบห้าบาทก็คุ้มค่านะ แล้วที่สำคัญคือเล่มมันหนาด้วย เออ ส่วนเนื้อกระดาษเป็นกระดาษ smooth นะครับ นี่เปิดหน้าแรกมาก็เป็นภาพสีๆเลย เออ ลายเส้นถือว่าคมมากๆเลยนะเอออันนี้เล่มเล่มหนึ่งมีห้าตอนนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเล่มสองจะมีกี่ตอนนะ ก็ เนื้อเรื่องครับเรื่องนี้คือมันจะชี้วัดของความเก่งกาจคือถ้าเลเวลยิ่งสูงมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถติดอาวุธได้มากขึ้นแต่ทีเนี้ยด้วยความซวยหรืออะไรหรือความโชคดีของพระเอกเนี่ยพระเอก ไปติดสถานะต้องสาปมาซึ่งไม่สามารถจะติดอาวุธอย่างอื่นได้เลยนอกจากอาวุธต้องสาปแต่ความพีคของเรื่องนี้คือตามชื่อเรื่องอะที่เขาบอกว่าเฮ้ย ฉันจะจัดเต็ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่องนั่นหมายความว่าพระเอกสามารถติดตั้งอาวุธได้นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่องเลยแต่ต้องเป็นไอเทมต้องสาปเท่านั้น เออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะเออแล้วแบบคุณก็รู้อะถ้าแบบเป็นไอเทมต้องสาปปกติคือ ถ้าโดนคำสาปแล้วมันก็ไม่ดีป่ะเออมันก็ต้องมีปัญหาไหม เออแต่เนี้ยมันกลายเป็นว่า ไอเทมต้องสาปในเล่มหนึ่งเอาแค่เล่มหนึ่งนะครับก็ทุกอย่างมันเหมือนแบบมันลงล็อกมาเพื่อให้แบบพระเอกปลดล็อก skill ความเทพเลยอะจากตอนแรกมาเหมือนคนแบบกากๆนะถ้าถามผมเองเนี่ย อ่าอารมณ์มันคล้ายๆกับเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งที่พระเอกมี skill ตะกะไงคือพระเอกไม่สามารถ up level ได้เออแต่เรื่องนี้กลายเป็นว่าพระเอกไม่สามารถติดตั้งอาวุธได้มันก็เลยทำให้พระเอกไม่สามารถที่จะใช้อาวุธดีๆได้เอออารมณ์คล้ายๆกันครับแต่พอได้รับ เขาเรียกอะไรผลของ skill แล้วเนี่ยอย่างจอมตะกะดาบคลั่งคือพระเอกได้ทำการสังหารไม่ว่าจะเป็นคนหรือ monster เราก็จะกิน status ใช่ไหมเรื่องนี้ก็คล้ายๆกันคือพอได้รับอาวุธต้องสาปมาปุ๊บอ่ะอย่างเริ่มต้นเลยเนี่ยพระเอกไม่ได้มีอาวุธครับแต่พระเอกโดนสาปสามารถติดตั้งได้แค่อาวุธต้องสาปแล้วมันก็เกิดเรื่องเหตุ มันเกิดเหตุไม่คาดฝันคือ อ่ามีกลุ่มปาร์ตี้กลุ่มหนึ่งที่ ชอบแกล้งพระเอกอ่ะก็เข้าไปได้อาวุธต้องสาปมาแล้วก็ อ่าได้อาวุธเนี้ยออกมาด้วยแล้วก็ทำลายเมืองแล้วอยู่ดีๆเนี่ยไออาวุธเนี้ย มันเหมือนกลายเป็นว่าพระเอกก็ได้มาเจอกับนี่ครับ ตัวน้องตุ๊กตาต้องสาปนะครับที่มี skill สามารถ ทำการขโมยของต้องสาปจากคนอื่นได้หรือแย่งของต้องสาปจากคนอื่นได้ก็แย่งดาบอันนี้มาที่เป็นดาบต้องสาปเนี่ยพระเอกก็ได้มาปุ๊บแล้วก็ได้ทำการ ติดตั้งอาวุธต้องสาปแล้วดาบเนี้ย status คือมันสามารถ เพิ่มความสามารถให้ผู้ที่ติดตั้งมันแต่คนนั้นน่ะจะเข้าโหมดสถานะที่เขาเรียกว่า berserk หรือความบ้าคลั่งนะครับเออเนี่ยอยากให้อ่านเองอยากให้อ่านเองอันนี้ผมเปิดให้ดูลายเส้นนะเออ ส่วนตาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็เป็นไอเทมต้องสาปเหมือนกันอยากให้ทุกคนได้ลองมาอ่านเองมากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าถ้าคุณได้อ่านสนุกครับแหมเล่มหนึ่งตั้งห้าตอนนะ ดูดิโอ้โหจุใจมากๆเลยแต่ถามจริงว่า อ่านแล้วมันจุใจขนาดนั้นไหมผมยังจะบอกว่า อ่านแล้วอยากอ่านต่อครับ ทีเนี้ยผมก็อยาก อยากรู้นะว่า light novel จะมาไหมถ้ามาโอ้โหต้องติดตามมาก ผมต้องติดตามแน่นอนอะเรื่องเนี้ย พลาดไม่ได้ เออ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า แล้วใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บ Siamintercommics นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์อีกเช่นเคย เออ ก็ยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะครับ ถ้าชอบแนวนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่า ทุกช่องทางของช่อง WO IN Win โม้ไปเรื่อย หรือช่องทางผ่านแฟนเพจ Facebook ของผมกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณชอบมังงะ พวกเราคือพวกเดียวกันเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ